โครงการยูท,ทีมหาวิทยาลัยสู่ตำบลมหาวิทยาลัยเทคโนราชมงคลตะวันออกภายใต้การดำเนินงานของคณะบริหารธุร,รกิจและเทคโนโลยีสาบันสุเทโดยวัตถุประสงค์โครงการในการดำเนินงานครั้งนี้มีทั้งหมด4ข้อด้วยกันได้แก 1. ่ 1. ยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบปรณาการโดยมหาวิทยาลัยเป็นศูนย์กลาง 2. การทำข้อมูลขนาดใหญ่ของชุมชน 3. าทำให้เกิดการจ้างงานขังประชาชนทั่วไปบัณฑิตใหม่และนักศึกษา 4. ทํทำให้เกิดการพัฒนาตามปัญหาและความต้องการของชมุชมชนโดยพื้นที่ในการดําเนินงานครั้งนี้คณะบริหารธุร,รกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศดําเนินง,งานในพื้นที่6ตําบลในสมัดระยองได้แก่ตําบลคองดุยตํตบลวังว่าตบาบลห้วยยางตําบลปากน้ําประแสและตำบลขับล้อยและตําบ,บหลบนหนอสะพาน ภายใต้โครงการเนี่คือโครงการฐายทอดองค์ความรูด้ด้านเคโนโีดิจิทัลการขายสินค้าผ่านสมาร์ทโฟนเพื่อสร้างรายได้จากสกุลเงินชุมชนการประชาสัมพันธ์สินค้าบริการและดูระก,การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมรวมถึงมีกิจกรมกมกรมดม้อยทั้งหมด4กิจกรรมผู้ดำเนินงานหลักในโครงการยูทู u ทีครั้งนี้นำเคมโดยอาจารย์ในคณะบริหารทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันรวมถึงผู้เชีช่ยวชาญจากภายนอก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมณีรัตน์พานัน์ดำเนินการโครงการยูทูทีในพื้นที่ตำบลห้วยยางอําเภอแกลงจังหวัดระยองผู้ช่วยศาสตราจารย์อังคณาเรีรัตนานุกพลสลิมดำเนินงานโครงการยูทูทีในพื้นที่ตำบลวังว่าอําเภอแกลงจังหวัดระยองผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรขันชีวาไตรปริยะดำเนินงานโครงการยูทูทีในพื้นที่ตำบลกองดินอําเภอแกลงจังหวัดระยอง แลยด็อกเตอร์กัญญาลักษณ์นิ่ง์กุลดำเนินงานโครงการมิลูทีในพื้นที่ตำบลเขาน้อยอำเภอเขาเมาจังหวัดระยองผลการดำเนินงานเกิดการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่มีความครอบคลุมในประเด็นต่างๆต,ตามปัญหาและความต้องการของชุมชนเกิดเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่เกิดการจ้างงานและตอบสนองต่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่ เกิดการเฝ้าระวังประสานงานและติดตามข้อมูลสถานการณ์การระบาดของโควิดในโลกระบาดไ่การสร้างต้นแบบนวัตกรรมสินค้าตะเขียนและวัสดุเหลือใช้ต้นแบบเทคโนโลยี IOT เพื่อการเกษตรและต้นแบบเทคโนโลยีโลกเสมือนสำหรับกระตุ้นและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมจากการดำเนินงานยังส่งผลให้สองตำบลได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภูมิภาคยูดูทีใหกัตอน2อ2 1น ได้แก่ตำบลกองดินและตำบลบางว่าทำให้ในแต่ละตำบลได้รับเงินรางวัลจำนวน5,000 0บาทพร้อมด้วยรางวัลและยังมีอีก3ตํตำบลได้รับการคัดเลือกให้เข้าสู่โครงการที่มีศักยภาพในการยกระดับชุมชนท o พร้อยยู r o ตโปรเจกต์บายอนทีและสถาบันคลางสมองของชาติได้แก่ตำบล้วยอยยางตำบลกองดินและตำบลบังว่า กิจกรรมต่างๆยังได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนให้การเผยแพร่และให้การสนับสนุนในการโปรโมทข่าวสารของชุมชนเพื่อดูโครงการ U2T มหาวิทยาลัยสู่ตำบลนะครับซึ่งมหาวิทยาลัยราชมงคลตะวันออกนำอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาต่างๆลงพื้นที่ไปให้ความรู้แก่คนในชุมชนเพื่อยกระดับสินค้าด้วยเทคโนโลยีสู่การเป็นต้นแบบเกษตรกรอัจฉริยะนะครับรวมถึงเพิ่มช่องทางจำหน่ายสินค้า ที่กำลังเป็นเทรนด์อยู่ในปัจจุบันนี้ครับติดตามจากแตงงามคุณเยาวาลักโบราณมุนครับ,บร้อยกิจกรรมชาวบ้านในชมุมชนร้อยร้อยความรู้สึกร้อยผลงานสู่ชุมชนทำให้ในปี2565นี้คณะบริหารธุรกิจและเครื่องมสารสนเทศ ได้รับผิดชอบในพื้นที่กว่า27ตำบลซึ่งมากกว่าเดิมถึง21ตำบลในพื้นที่จังหวัดระยองและจังหวัดชุม,มุรและเราจะมุ่งมั่นให้ความรู้สู่ชุมชนเป็นมหาวิทยาลัยสู่ชุมชนอย่างแท้จริงต่อไปขอบพระคุณค่ะ